สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับจักรยาน ยี่ห้อ trin x ครับ เวลาก่อนที่เราจะพับจักรยานทุกครั้งเราต้องยืนอยู่ข้างขาตั้งนะครับ เพื่อจะได้เป็นการทรงตัวจะได้ไม่ล้ม มาดูกันเริ่มแรกเลยนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ปลด safety ออก แล้วก็ดันออกนะครับ มือนี้จับด้านนี้แล้วก็ดันตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็พับลงมาได้เลยครับ มือซ้ายจับตรงนี้นะครับ ปลด safety ออก ปลดตัวล็อกนะครับ แล้วก็ดันแบบนี้ แล้วก็ให้มาคร่อมอยู่ข้างหลัง ลากล้อเข้ามา ตรงนี้คือที่จับอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ลากมาแบบนี้ อันนี้เป็นอันเสร็จพิธีครับ เราก็จะตั้งได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ตัวนี้เตี้ยลงก็ปลดแกนปลดเร็วตรงนี้นะครับ แล้วดันลงไป สำหรับตัวนี้เป็นตัวแต่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่ตัวปลดเร็วไว้ให้ ครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำวิธีพับจักรยานเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าสนใจจักรยานก็ติดต่อ GTR Bike 0802515885 นะครับ สวัสดีครับ